ไปสำรวจอารยสถาปัตย์แหล่งท่องเที่ยวไทยกันต่อที่หินตา-หินยาย แหล่งท่องเที่ยวเก่าแก่คลาสสิกริมหาดละไมเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีกันบ้างครับ
นี่ครับแม่ จะเห็นป้ายบอกชัดเจน ทางนี้หินตา แต่ทางฝั่งนี้ก็หินยายที่หินตา-หินยายเนี่ยถือได้ว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวย้อนตำนานวันวานยังหวานอยู่ก็ว่าได้จนถึงปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวจำนวนมากนะครับมาเที่ยวเกาะสมุยสุราษฎร์ธานีก็จะต้องมาที่นี่อย่างน้อยก็ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ มาเที่ยวชมหินตา-หินยายว่าที่นี่จะมีอารยสถาปัตย์เข้าถึงได้ขนาดไหนแต่ดูตั้งแต่ทางเข้าที่มาเมื่อสักครู่นี้นะครับตั้งแต่ที่จอดรถมาถึงซอยเดินเข้ามานี่ก็ถือว่ารถเข็นก็เข็นมาสะดวกใช้ได้นะครับ แต่มาถึงจุดนี้เนี่ยก็ด้วยชัยภูมิ ด้วยสถานที่ตั้งที่เป็นธรรมชาติเป็นโขดหินผาหินแกรนิตขนาดใหญ่นี่นะครับดูฮะ อาจจะไปนี้ก็เสี่ยงไปหน่อยฮะแต่ว่าแม่ดูธรรมชาติอุตส่าห์ทำทางลาดไว้ให้พอสมควรนะครับเนี่ย นี่ถ้าจะเข็นก็เข็นไปได้นะครับจะต้องให้คนมาช่วยเข็นไป แต่ต้องวัดใจหน่อยนะครับ <laughs> แต่ดูงี้พอเห็นตรงนู้นเห็นไหมฮะโอ้โหเด่นเป็นสง่าโผล่พ้นกลุ่มหินผาขึ้นมานั่นแหละครับหินตาข้างๆกันก็จะเป็นหินยายนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งนะฮะ Amazing Thailand ครับ
หินตา-หินยายถือเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งทางการท่องเที่ยวของเกาะสมุย เพราะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเก่าแก่ที่นักท่องเที่ยวรู้จักกันดีจากตำนานที่เล่าขานกันมาตั้งแต่โบราณบวกกับรูปทรงของหินแกรนิตที่ถูกกัดเซาะจากน้ำทะเลสายลมและแสงแดดผ่านกาลเวลามานานนับล้านปีจนกลายเป็นแท่งหินที่มีรูปร่างคล้ายอวัยวะเพศชายชาวบ้านจึงพากันเรียกว่าหินตา ส่วนร่องหินที่ดูคล้ายอวัยวะเพศหญิงก็เรียกกันว่าหินยายครับ
มีหินตาก็ต้องมีหินยายนะครับนี่ฮะหินตาอยู่ฝั่งตรงนู้นนะครับนะฮะ มาจุดนี้ก็ไม่ไกลกันนะครับนี่ฮะด้านหลังผมมองผ่านต้นไม้ไปนะครับเห็นที่คนเดินนะครับ ตรงจุดนั้นมองลงไปนี่นะครับก็จะเห็นเป็นหินยายนะครับ จะรูปร่างยังไงเนี่ยก็ต้องมาดูเองนะครับ <laughs> นี่ฮะก็เป็นอารมณ์ขันของคนที่ตั้งชื่อสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มาตั้งแต่อดีตก็ว่าได้ ดูฮะปัจจุบันก็ มีความคึกคักนะฮะมีความสวยงาม ด้วยธรรมชาติด้วยทัศนียภาพนะฮะทะเลอ่าวไทย ที่เกาะสมุย
แห่ไปเที่ยวชมหินตาหินยายกันแล้ว ก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากขึ้นชื่อของที่นั่นกันด้วยนะครับ มีทั้งผ้าบาติกสีสวย เสื้อผ้า งานหัตถกรรมจากมะพร้าว และขนมกะละแมครับ
นี่ครับนี่คือถนนที่ทางเดินเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยว หินตาหินยาย ก็จะมีสินค้าของฝากของที่ระลึกขนมนมเนยอาหารการกินโอ้โหนี่นี่เอกลักษณ์เขานี่กะละแมนี่ แถวนี้เรียกว่าดงกะละแมนะครับ ร้านยายหนมคุณป้อมยายหนมนะครับอ๋อลองชิมหนึ่งฮะ นี่กะละแมเขาต้นตำรับนี่ก็มีงานี่มีคุณค่าทางโภชนาการ ทางอาหารนี่อะไรฮะเนี่ยโอ้มีจิ้มงาด้วยฮะนี่โอ้โหงาเนี่ย นี่บำรุงกระดูกนะเนี่ย บำรุงความจำดีด้วยนะเนี่ยกินงาเยอะ อร่อย
จากปากใต้ขึ้นไปแอวเหนือกันบ้างครับ ช่วงหน้าไปชมพุทธศิลป์ดังขลังดีที่วัดพระสิงห์จังหวัดเชียงใหม่นะเจ้า